สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยว
ครับ
ประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ก่อนละกันนะครับ อีกทีหนึ่ง
ครับผม
คือสไลด์การอบรมเนาะ แล้วก็รวมถึงลิงก์ YouTube ต่างๆนะครับ ที่เคยได้จัดมาแล้วเนาะ ก็จะอยู่บนเว็บไซต์ของโครงการนะครับ ก็คือเว็บไซต์ Classroom ที เอ็ม อาร์ นะครับ
ครับ
นี่เนาะ
อืม
อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
จะมีการต่างๆเนาะ ช่องทางการรับชมนะครับ สไลด์วันนี้นะครับ ก็
อืม
สำหรับ session ที่ผ่านมาก็เราเอาไปแปะไว้แล้วเนาะ เป็นคลิปย้อนหลังนะครับ
ครับ
สำหรับคุณครูที่ไม่ได้เข้าในวันนั้นๆนะครับ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้มารู้ลองใช้ดูนะครับ ในส่วนของการให้ข้อสอบหรือว่าเป็นแบบทดสอบโดยใช้ Google Form เนี่ยในใน
ครับ
Google Classroom แล้วก็มันจะมีทริคง่ายๆเนาะในการนำเข้าคะแนนนะครับ
ครับ
สมมุติว่านักเรียนทำใน
ครับ
Google Form แล้ว ได้ผลคะแนนแล้ว เราสามารถที่จะนำคะแนนตรงนั้นเข้ามาใน
อืม
Classroom ได้เลยนะครับ ก็จะง่ายกับคุณครูด้วยในการให้คะแนนนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ งั้นวันนี้เราก็จะมีสองบทบาทเนาะ ผมก็จะให้เอิร์ธใน Classroom ก็จะเป็นบทบาทเป็นคุณครูนะครับ
คุณครู
ส่วนตัวผมก็จะเป็นบทบาทของนักเรียนนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการสลับหน้าจอนะครับว่าในมุมมองใน Google Classroom ทั้งของคุณครูและตัวนักเรียนเนี่ยมันจะเห็นที่แตกต่างกัน แล้วก็เราจะเห็นมุมมองอะไรบ้างนะครับ
โอเค เรามาเข้าเนื้อหาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการสร้างแบบทดสอบเนาะ วันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะ เราได้พาคุณครูเข้าไปดูนะครับ การสร้างงานแบบต่างๆไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการให้งานที่เป็นแบบแบบทดสอบนะครับ
ครับ
ว่ามันต้องตั้งค่าอะไรบ้าง มีอะไรต้องตั้งค่าบ้างนะครับ แล้วการนำเข้าคะแนนเนี่ย นำเข้ายังไงนะครับ เผื่อคุณครู
ครับ
ยังไม่เคยลองใช้ก็จะได้เอาไปใช้กันดูนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมอัดคลิปอะไรนะ โหมด Chromebook มาให้ดูแล้วนะครับ ว่าเออถ้าถ้าเราใช้ Google Form แล้วเปิดในโหมด Chromebook เราจะเห็นเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ ก็บันทึกไปบันทึกมานะครับ เมื่อเข้าโหมด Chromebook ปุ๊บหลุดเลย ก็ต้องใช้โทรศัพท์อัดเอานะครับ เพราะว่า
<chuckles> อ๋อ
ตอนตอนที่อยู่ในใน Classroom กำลังจะเข้าเนื้อหาเนี่ยเข้าได้อยู่นะครับ อันนี้คือในเรื่องของเกี่ยวกับระบบเลยนะครับ
ครับ ก็คือเราจะอัดหน้าจอก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับอัดหน้าจอก็ไม่ได้ครับต้องเอามือถืออัดครับ
ไปไม่ได้เลย
อ่าตอนนี้แสดงแต่ละที่นะครับอยู่ใน
ได้
YouTube นะเปิดเทอมแล้วนะครับ
เปิดเทอมแล้ว
สู้ๆนะครับ <laughs> ผมก็
สู้ ๆ ครับ
ผมผมก็เปิดเปิดเทอมแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับ
อืม ครับ
โอเค
โอเค
ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
เลยเนาะ ครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ
ครับอันนี้คือหน้าจอในบทบาทของคุณครูก่อนนะใช่ไหมครับที่เอิร์ธ
ตอนที่สาม ใช่ใช่ครับ
เอิร์ธนำเสนอนะครับ
คือตอนนี้บุคคล สถานะของผมนะครับเป็นคุณครู แล้วก็ของครูไก่จะเป็นนักเรียนนะครับ
ครับ ครับ
โอเค
ซึ่งคุณครูใน Classroom เนี่ยสามารถที่จะบรรจุได้ถึงห้าสิบคนนะครับที่เราเคยพูดไว้นะครับว่าในหลายๆที่ในหลายโรงเรียนเนี่ยเราจะใช้ Google Classroom สำหรับในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับคู่ขนานไปกับการเรียนการสอนแบบ onsite นะครับแล้วก็บางที่เนี่ยเราใช้หนึ่ง Classroom หนึ่งวิชาก็ได้หรือในหลายๆโรงเรียนเขาใช้หนึ่ง Classroom หนึ่งห้องเรียนก็ได้อย่างที่โรงเรียนผมครับที่โรงเรียนดาราวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเราก็จะใช้หนึ่ง Classroom หนึ่งห้องเรียนครับซึ่งจะเอาคุณครูทุกวิชาที่สอนเนี่ยบรรจุเข้าไปเมื่อก่อนได้ยี่สิบตัวนี้ได้ห้าสิบพอนะครับก็ก็ยังมีงานมีอะไรที่ครูเขาก็ไปแขวนสอนคู่ขนานไปด้วยนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็เอาไปประยุกต์ได้หลากหลาย
ลองลองสอบถามว่าโรงเรียนในสังกัดตรงนี้ที่ไหนเขาใช้บ้างครับใช้ Classroom คู่ขนานบ้างมีไหมครับ
อืม ทั้งสอนในห้องแล้ว แล้วก็ยังมี Classroom เอาไว้ส่งงาน เอาไว้
ครับ
เป็นเหมือนโยนไฟล์ให้นักเรียนเข้าไป
ใช่ครับของผมก็มีการ
เป็นคลังความรู้อะไรงี้ครับ
โยนไฟล์โยนบางทีแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมรวมไปถึงอย่างนี้ครับว่าที่โรงเรียนผมมีการระบบเลือกตั้งแบบออนไลน์อย่างเงี้ยเราใช้ Google Form กดเลือกตั้งเลยแล้วเราก็ยิงยิงเอ่อ
อืม
ยิง Google Form เลือกตั้งเนี่ยเข้าไปใน Classroom เลยนะครับเราไม่ได้ยิงส่งเข้าไลน์ครับเมื่อส่งมาใน Classroom ปั๊บเนี่ยก็คือล็อกอินด้วยเมลของนักเรียนอย่างเงี้ยครับก็เช็คได้นะครับ โอเคครับอันนี้คือ Classroom ในมุมมองของคุณครูนะครับตอนนี้มีนักเรียนอยู่กี่คนครับเอิร์ธมีสามคน
ครับ อืม <chuckles> สาม
เนาะ
คน ครับ
ครับแล้วก็แบ่งกลุ่มได้ด้วยใช่ป่ะอันนี้แสดงว่าตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวพรีเมียมนะครับเป็น
กลุ่ม
Classroom แบบพรีเมียมสามารถที่จะแบ่งเป็นกลุ่มได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะแบ่งเป็นกลุ่มได้นะครับ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็มาที่งานของชั้นเรียนนะครับ
ครับผม
เอ่อก็ใครที่ไม่ทันเนาะว่างานแต่ละแบบเป็นแบบไหนบ้างนะครับ
ครับ
ก็ติดตามของวันพฤหัส วันพฤหัสที่แล้วนะครับ
ที่ผ่านมา ใช่ครับ
ที่ผ่านมา ครับ ได้นะครับมา
ครับเพราะแต่ละอันแต่ละแต่ละอันแต่ละหัวข้อเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างเนาะตามลักษณะงานที่เราต้องการนะครับ
อื ม ใช่ครับ โอเค ในวันนี้เราก็จะมาโฟกัสกันที่ งานแบบทดสอบนะครับ
ครับซึ่งจะเป็นลักษณะเป็น Google Form ใช่ไหมครับที่เอิร์ธจะมอบหมายมา
Google Form ใช่ โอเค
ครับ
ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ อ่าระบบ
ครับ
ระบบก็จะทำการสร้างฟอร์ม ฟอร์มหนึ่งมาให้เรานะครับ ถ้าถามว่าถ้าสมมติเรามีแบบ แบบ แบบ Google Form อยู่แล้ว เรามีข้อสอบเราอยู่แล้ว เราเอามาแทนได้ไหม สามารถทำได้นะครับ อ่า แล้วก็ทำการลบตรงนี้ เนี่ย ลบตรงนี้ แล้วก็ กดที่ Drive นะครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นอันเก่าของผม
กดลิงก์
แล้วก็หาสมมติเป็นอันนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน
ใจเย็นๆเมื่อกี้ไปแล้ว เมื่อกี้ใจเย็นๆเมื่อกี้นิดนึงอ่าเนี่ยหน้าหน้าหน้าเมื่อกี้ก่อน
ผมขอไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ก่อน จะได้ไม่งง
ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรามอบหมายปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นขึ้นเป็นไฟล์ใหม่อยู่ตลอดเนาะ มันจะเป็น blank quiz นะครับ
สมมติเรามีนี่แบบทดสอบคณิตศาสตร์
นะครับ
อันนี้คือในกรณีที่เรา มีข้อสอบของเราอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะเลือก เราลบอันลบอันที่มันสร้างให้ออกเนาะ
จาก Google Drive
แล้วก็ได้นะครับ
ครับ นะครับ
อ่า เดี๋ยวเราก็เลือก
อ่าตรงนี้ก็ได้ หรือหรือวางเป็นลิงก์ได้เปล่าครับเอิร์ธ
ตรงนี้
อ่าหรือวางเป็นลิงก์ได้ไหม อ่าลิงก์ก็คือเอาลิงก์จาก Google Form แล้วก็ อ่าฮะ แล้วก็วางปุ๊บ
อ่าได้เหมือนกัน
อ่าโอเคได้ได้ทั้งทั้งเป็นลิงก์ก็ได้ใช่ปะหรือว่าดึงมาจาก Google Drive ก็ได้นะครับแล้วก็มี setting อะไรบ้างครับเนี่ยอ๋อสามารถเปิดโหมดล็อกใน Chromebook ได้เลยเราไม่ต้องไปตั้งค่าใน Google Form ใช่ปะ
ตรงนี้นะครับ อ่าถ้า
อือฮะ
ถ้าโรงเรียนไหนเนาะใช้มีคอม มี Chromebook หรือว่าใช้ Chromebook อยู่นะครับ เราก็เปิดโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับ อืมสะดวกเลยไม่ต้องไปตั้งค่าในใน Google Form นะครับ อ่าฮะเดี๋ยวแล้วก็มีอะไรอีกนะฮะสามารถนำเข้าคะแนนได้ด้วยใช่ปะครับ
ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ การนำเข้าคะแนน
อือฮึ
นี่แหละก็คือ
ครับ
คีย์หลักที่เราจะต้องติ๊กเปิดไว้นะครับ
ครับหมายความว่าถ้านักเรียนทำแบบทดสอบนี้แล้วเนี่ย
ก็คือ
ไฟล์ ไฟล์คะแนนที่ได้เนี่ยจะถูกเอามาเก็บไว้ใน Google Classroom Classroom นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อือ
เก็บได้เลยครับ
อ่า ครับ
อ่ะ ตั้งชื่อนิดนึง
ครับ
แบบทดสอบที่หนึ่ง อ่ะ นี่นะครับ
นำเข้าคะแนนได้ปะปิดเหรอ
ก็เปิดไว้
อ่าฮะ
โอเค
ครับ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวนะเรามาดูแบบทดสอบของเรานิดนึงนะครับ เพื่อความง่ายเนาะ จริงๆแบบทดสอบเนี่ยมันทำไปแล้วนะครับ คะแนนรวมของแบบทดสอบเนี่ยมีสองคะแนนนะครับคุณครู แต่ถ้าคุณครูมีหลายข้อก็แล้วแต่คุณครูว่าอยากจะให้แบบฟอร์มเนี่ยเป็นกี่คะแนนเนาะ อันนี้แบบทดสอบที่ผมทำมาเป็นตัวอย่างคือสองคะแนนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะมีอีกหนึ่งที่เราจะต้องตั้งค่าอีกหนึ่งที่นะครับ ก็คือตรง ตรงคะแนนตรงนี้นะครับ ตั้งให้มันสอดคล้องกับ คะแนนใน Google Form ครับ
ครับ
ตรงนี้ เป็นสองคะแนน ก็คือแบบฟอร์มเนี่ยคะแนนเต็มสองคะแนน ถ้าคุณครูสร้างแบบฟอร์มมาคะแนนเต็มสิบคะแนน
ครับ
คุณครูก็ต้องมาเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นสิบ เนาะ
ครับ
ตรงนี้นะครับ
setting ใน Classroom ด้วยนะครับ เพราะเวลา นำเข้าคะแนนเข้ามามันจะได้ตามนั้นเลยนะครับ
ก็คือ อีกทีนึงก็คือเปิดการนำเข้าคะแนนไว้นะครับ
ครับ
จากนั้น มาเซตคะแนนว่าแบบฟอร์มหรือว่าแบบทดสอบที่เราจะให้นักเรียนทำเนี่ย มีค่ากี่คะแนนนะครับ ในที่นี้ สองคะแนนนะครับ สองที่ที่เราจะต้องโฟกัสเนาะ
ครับ
หนึ่งกับสอง
ครับ
จากนั้น เราก็มามอบหมายให้กับนักเรียนนะครับอันนี้เรา
ครับ
นักเรียนทั้งหมดเนาะ
เราสามารถมอบหมายนักเรียนเป็นรายบุคคลก็ได้ หรือเป็นกลุ่มก็ได้ใช่ป่ะครับ
เฉพาะคนนี้ก็ได้
อ่าฮะ
หรือว่าจะเป็นกลุ่มก็ได้ตามที่เราแบ่งไว้นะครับ
กลุ่มก็ได้ ครับ
โอเคนี่เป็นเลือกเป็นนักเรียนทั้งหมดแล้วกัน โอเคครับ แล้วก็ส่วนการตั้งค่าอื่นๆเนาะวันที่ครบกำหนด อะไรต่างๆเนาะเรามีพูดไว้ตอน session ที่ผ่านมาแล้วนะครับ session ที่ ที่หก ห้ากับหก
ครับ
นะครับ พวกที่ซ่อนอยู่ในนี้เนาะการมอบหมายการกำหนดเวลานะครับ ใครที่ตามไม่ทันก็สามารถ
ใช่ใช่รายละเอียดต่างๆครับ
ย้อนหลังได้โอเค
เดี๋ยวเอิร์ธเอิร์ธมอบหมายเลยก็ได้
ทีนี้
เดี๋ยวผมก็จะได้
ไปเลยครับ
ทำแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอในมุมมองของนักเรียนดูนะครับเนาะ อ่านี่แบบทดสอบที่หนึ่งนะ โอเค
มอบหมายไปแล้วครับโอเค
ครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอ อันนี้เป็นโปรไฟล์ของผมนะครับ คนละอันกันนะครับ อันนี้ก็คือนะ บุคคลนะครับ อันนี้เป็นโปรไฟล์ของนักเรียนนะครับ ก็มีเพื่อนชั้นในชั้นเรียนอยู่ประมาณสามคนนะครับ มีคุณครูอยู่สองท่านนะครับ นี่คือมุมมองของผม ผมจะเห็นแบบนี้ นะครับ
ครับผม
งานของชั้นเรียนตรงนี้นะครับ ผมก็ดูงานทั้งหมดของได้ว่างานทั้งหมดผมมีงานอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มีสามงานแล้ว สามารถดูจากนี้ก็ได้นะครับ หรือดูจากหน้าชั้นเรียนว่ามอบหมายตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมคลิกจากตรงนี้นะครับ ในตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่ความคิดเห็นนะครับพูดคุยกับคุณครูได้นะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบนะครับผมเริ่มทำเลยเนาะเผื่อเดี๋ยวเราจะได้ จะได้อะไรนะ นำเข้าคะแนนนะครับอันนี้คือในแบบทดสอบนะครับผมคลิกมาปุ๊บก็ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือมันอันนี้ผมใช้คอมที่มันเป็น Windows นะครับไม่ได้ใช้โหมด Chromebook นะครับถ้าโหมด Chromebook มา หลุดเลยหลุดออกจากห้องอีกต่างหาก
อืม
ครับหลุดออกจากห้องอีกต่างหากนะครับแล้วก็สามารถกดบันทึกนะครับหนึ่งบวกสองได้สามครับ อะไรอีกนะ สองบวกสองได้สามนี่นะครับสมมุตินะ สมมติอ่าส่งปุ๊บ อ่าดูคะแนนซิได้เท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้แสดงว่าเอิร์ธตั้งแบบเฉลยให้เห็นคะแนนนะครับเนาะ
ใช่ ๆ ๆ
นะครับ
อ่า อันนี้ก็มี
ผมก็สามารถที่
เดี๋ยว เดี๋ยว ๆ ผมหาหน้าจอไม่เจอแป๊บหนึ่ง
อ่า
อา โอเค
โอเคนะครับแสดงว่าตรงนี้ก็คือมันเมื่อกดแล้วเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ในโหมดส่งงานแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ส่งไปเรียบร้อย เป็นออโต้เลยเมื่อกี้จะจำได้ไหมเมื่อกี้มันจะ อ่าเปิดเราเปิดจากฟอร์มนี้ใช่ป่ะ นะครับตอนนี้คืออยู่ในโหมดการส่งละนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเอิร์ธแชร์หน้าจอในโหมดของเอิร์ธซิว่าคุณครูจะเห็นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเมื่อนักเรียนทำแล้วคะแนนแล้วสอง
อ๋อ
สองข้อนะครับสองคะแนนนะครับบอกแบบนี้แล้วนะครับ
อา
ในมุมมองของคุณครูเป็นยังไงบ้างครับ
อา อันนี้ครับ เมื่อกี้ผมก็ลองใช้บัญชีผมอีกอันหนึ่งทำดู จะได้เห็นแบบสอง
อ๋อ
คน อา
อ๋อส่งมาแล้วสองคนนะครับนี่นะครับ
แล้วสอง
แปลว่าค้างส่งหนึ่งคนนะครับ
คน ครับ โอเค
ลองดูซิ
ก็มาดูที่คะแนนนะครับ อา อันนี้ เป็นภาพรวมของแบบทดสอบที่ หนึ่ง เนาะ
ครับ
ก็จะบอกว่าส่งแล้ว สอง คน ถ้าเป็นมอบหมายแล้ว ก็คือยังไม่ได้ส่งนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย
ครับ
เด็กอะเขารู้แล้วแหละว่าคะแนนเขาได้เท่าไร แต่ว่าใน Classroom อะมันยังไม่โชว์เนาะ มันยังขึ้นเป็น
ครับแล้วก็
ว่างอยู่นะครับ
อ่าฮะ ครับเอิร์ธครับตรงยอมรับการส่งงานตรงนั้นนะครับหมายความว่าถ้าคุณครูตั้งกำหนดเวลาการทำงานแล้วเปิดโหมด
นี้
ยอมรับการสั่งส่งงานแบบนี้ถ้าหมดเวลาหรือเลยวันที่กำหนดระบบก็คือเขาก็จะไม่สามารถที่จะทำแบบทดสอบนั้นได้นะครับนี่คือฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาในในปีปีสองพันยี่สิบสี่นะถ้าจำไม่ผิด
ครับ
ในในเมนูตัวเนี้ยครับเราสามารถที่ปิดไม่ไม่ส่งตามวันเวลากำหนดได้นะครับ
อืม
โอเคครับ
โอเค อ่ะ ก็คือตอนนี้คะแนนยังว่างอยู่เนาะ
ว่างอยู่อ๋อ
มันจะมี ปุ่มอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มตรง
อ่านำเข้าคะแนนใช่ไหมหมายความว่าคะแนนเนี่ยตอนนี้มันจะถูกเก็บไว้ใน
อืม
Google เอ่ออยู่ใน Google Sheet ของ Google Form นั้นถูกป่ะซึ่งมันยังไม่ถูกมาเก็บไว้ใน Google Classroom นะครับงั้นสิ่งที่เราเห็นตรงเนี้ยใน
ใช่
Classroom คะแนนยังไม่ขึ้นแต่ใน Google Form ของเราอ่ะในที่มันเก็บไว้ในชีตอ่ะคะแนนอยู่ตรงนั้นละหมายความว่าตอนนี้เราจะนำเข้าคะแนนที่อยู่ในฟอร์มนั้นอ่ะในชีตนั้นอ่ะเข้ามาเก็บไว้ใน Classroom นะครับ
ครับ ใช่ โอเค ก็สามารถที่จะกดที่ปุ่มนำเข้าคะแนนได้เลยครับ โอเคนำเข้าคะแนน ปุ๊บ นี่
นี่
มันก็จะเป็น
อ้าว มณชัยได้ศูนย์เหรอนี่ผมได้หนึ่งคะแนนนะครับ
ตรงนี้นะครับ เออ นี่ ได้หนึ่งคะแนนกับ
อ่า
พนชัยได้ศูนย์นะครับ
แสดงว่าหนึ่งเมื่อกี้ส่วนสองหรือส่วนอะไรเนี่ยเรากำหนดคะแนนใน Classroom ใช่ไหมว่าคะแนนเต็มเท่าไหร่
ใช่ใช่
ถูกป่ะเออ
ก็คือเป็นคะแนนตามข้อ
ถ้าเรากำหนดผิดอย่างเงี้ย
คะแนนตามข้อแบบทดสอบ
ใช่ครับ
แบบทดสอบผมคะแนนเต็มสองคะแนนเนี่ย
อือหือ
ครูไก่ได้หนึ่งคะแนน ผมตอบผิดทั้งสองข้อเลยก็ได้ศูนย์คะแนน
ผิด อือหือแสดงว่าตอนนี้ข้อมูลที่ได้มันจะถูกมาเก็บไว้ใน Classroom แล้วใช่ไหมครับอ่าเราไปดูคะแนนในเมื่อกี้อีกทีซิว่าในนั้นมาหรือยังครับ
ใช่แล้ว ในนี้ใช่ไหม
อ่าในอ่าอันนี้มีอยู่ละใน Classroom เหรอครับที่เป็นคะแนนรวมอะครับที่หน้าคะแนนนักเรียนอ่าฮะ
อ๋อ อ่านี่
มาแล้วใช่ไหมครับมันถูกเก็บกลายเป็นว่าคะแนนคะแนนจะถูกรวมไว้ในนี้ละใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับเราสามารถที่จะตัดเกรดใน Classroom ได้เลยให้เป็นงานงานงานรวมไปถึงคะแนนแบบทดสอบนะครับ
เมื่อกี้มันจะมีอีกหนึ่งอันก็คือ เมื่อกี้เรานำเข้าไปแล้วแหละ มันจะมีเวลาให้ด้วยว่าเรานำเข้าครั้งล่าสุดกี่โมงนะครับ
อื ม
ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไอ้แบบทดสอบเนี่ยหลายวันเนาะ
ครับ
แล้ว แล้วคุณครู
ครับ
มีคุณครูที่นำเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่าตอนนี้มีการนำเข้าครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ เผื่อจะกด
ครับ หรือว่านักเรียนขาดสอบใช่ปะเรามาเปิดให้เขาสอบทีหลังคะแนนมันถูกอัปเดตแล้วก็นำเข้าเข้ามาอีกรอบก็ได้
กด อืม ได้ใช่
ใช่ไหม
นำเข้าอีกรอบก็ได้ครับ
อือฮึ อือฮึ
โอเค
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยคือนักเรียนเขารู้คะแนนแล้ว
ครับผม
เพราะว่าเขาจะรู้จากตัว Google Form เนาะ อันนี้เป็นที่เราตั้งค่า กับตอนเนี้ย
ครับ
คุณครูนำเข้าคะแนนเข้ามาแล้ว คะแนนจะถูกบันทึกไว้ใน Classroom แล้ว แต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่คุณครูต้องทำก็คือการส่งงานกลับคืนไป
ครับ
อ่ะ ครูไก่ลองแชร์เป็นของนักเรียนก่อน
อืม
ตอนเนี้ย ตอนนี้คะแนนมันเข้ามาใน Classroom ของผมก็จริงในคุณครูเนาะ แต่ว่านักเรียน นักเรียนยังไม่รู้เนาะว่าในคลาส คือนักเรียนรู้แล้ว
อ่า อันนี้
นักเรียนยังไม่มี
อันนี้โปรไฟล์เป็นของนักเรียนแล้วนะ นี่โปรไฟล์ของผมแล้วนะ
อา
อ่า อันนี้นะ สัญลักษณ์นี้นะ อ่า ก็คือผมก็ไปที่ดูงานของคุณนะครับ
อา นี่นักเรียน
นี่นะ
อา ดูงาน อา นี่
เนี่ย มันถูก ถูก ถูกแจ้งว่าส่งแล้วเฉยๆครับ
ใช่ ลองคลิกเข้าไปดูได้ไหมครับ? มัน
อือฮึ อ่า แสดงว่าเอิร์ธยังไม่ได้ส่งคืนนะครับ
ใช่ คือมันจะยังไม่ถูกใน ไม่ถูกบันทึกของนักเรียนว่า
ครับ
ว่านักเรียนคนเนี้ยได้ หนึ่ง นักเรียนคนนี้ได้ ศูนย์ เนาะ
ครับ
อา ก็คือต้องมีอีก
ครับ
หนึ่ง ขั้นตอนที่คุณครูต้องทำนะครับ
ครับ อ่า ต่อไปโปรไฟล์ของคุณครูนะครับ เมื่อตรวจแล้วนะครับ
อา ก็
นำเข้าคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
ต้องส่ง
อ่า ส่ง อันนี้คือการส่งเราสามารถส่งทีละคนได้ หรือส่งทีเดียว ทุกคนเลยก็ได้ ใช่ไหมแบบนี้ อ่า คืออันนี้เมื่อกี้กรณีที่ผมเอิญว่าเอิร์ธอะกำหนดใน Google Form อะผมอะสามารถเห็นคะแนนได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่เห็นไม่สามารถเห็นคะแนนตอนใน Google Form อะเราสามารถที่จะมาแจ้งทีเดียวก็ได้ ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
กดส่งครับ
อา กดส่งเข้าไปนะครับ ปึ๊บ
เพิ่มความคิดเห็นนิดนึง แจ้งคะแนนแล้วนะ อะไรว่ากันไปนะครับ
ใช่ อันนี้ก็ กลับมาฝั่งนักเรียน เขาก็จะมี
อ่าอันนี้ฝั่งนักเรียนนะครับ ฝั่งครับ
อา อันนี้คุณครู คุณครูส่งคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะกลับไป
ครับ
หน้าของนักเรียน
อ่า นี่ครับ นี่ อันนี้โปรไฟล์ผมนะ
นี่
นี่โปรไฟล์ผมนะ มาแล้วครับเนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ในสถานะส่งใช่ป่ะ ตอนนี้คะแนนมาแล้วครับ เพราะคุณครูเอาคืนมาละ เนี่ยครับ
ครับ
หมายความว่าในหน้านี้เราเมื่อคุณครูตรวจแล้ว ให้คะแนนแล้วเนี่ย ก็กดส่งคืนด้วย หรือคอมเมนต์ความคิดเห็น
ใช่
คะแนนมันจะถูก
อืม
แสดงอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ สำหรับนักเรียน ในส่วนตัวผม ผมไม่สามารถไปส่องของเพื่อนได้นะ สังเกตนะ ผมก็จะเห็นแค่ของตัวเองนะ เนี่ย บุคคลเนี่ย เนี่ย ผมไม่สามารถส่องไปดูของปานชัยหรือพุทธลักษณ์ได้นะครับ เนี่ย ผมก็จะเห็นแค่ของตัวเองครับ นี่คือมุมมองของนักเรียนนะครับ คะแนนของตัวเองเท่านั้นนะครับ เท่านั้นครับ โอเค แต่ว่าในมุมมองของคุณครู ในมุมมองของคุณครู คุณครูก็จะเห็นทั้งทุกคนที่อยู่ใน
คน
คลาสรูม ครับ โอเคครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเราจะเป็นสองมุมมองนะครับ ก็คือมุมมองนักเรียนกับมุมมองของคุณครูนะครับ
คะแนน ภาพรวมคะแนน นี้นะครับ อา ตอนนี้เนาะ ตัดเกรด
ครับ
เป็น
ครับ
คิดเป็นอะไรนะ ค่าเฉลี่ยให้ดู
ครับ อือฮึ
ครับ ของแบบทดสอบนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไร ที่ศูนย์จุดห้า
อืม
นะครับ
ครับ อืมทีนี้
โอเค ก็
พูดถึงแบบนี้เราก็สามารถที่เราใช้ใช้
ประมาณนี้
Google Classroom เนี่ยเป็นแบบเหมือนกับ ห้องสำหรับสอนหนังสือสักห้องหนึ่งก็ได้นะ ถ้าเป็นหลักสูตรนะครับ มีหลักสูตรก็คือมีทั้งเนื้อหา มีทั้งวิดีโอ มีทั้งอะไรนะ เนื้อหา มีวิดีโอ มีแบบทดสอบอยู่ในนั้นนะครับ เออเดี๋ยวขอแชร์หน้าจอนิดนึงได้ไหม ก่อนที่จะหมด session แรกนะครับ ก็คือแชร์หน้าจอที่เป็นอะไรนะ ถ้าอยู่ในโหมด ซี อี ยู อ่ะอุตส่าห์อัดมาละ อ่า อันนี้ในหน้าจอผมนะครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะ ใช่ อันนี้นะครับ อันนี้คือในโหมด ซี อี ยู ครับ ก็คือว่าเนี่ยโหมดล็อกขณะคุมสอบ เราอาจเราสามารถอาจเปิดจากใน Google Form ก็ได้ หรือเปิดจากใน Classroom ก็ได้นะครับ สังเกตนะ อันนี้ผมเข้ามาในนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าเมื่อเมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะ ผมก็เปิดปึ๊บเข้ามาใน อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ วิชานี้นะครับ อันนี้ก็คือเปิดโหมดล็อกขณะคุมสอบนะครับ เนี่ยครับ สังเกตนะฮะเนี่ยฮะ มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นดูนะ เริ่มทำแบบทดสอบ หลุดเลย <laughs> หลุดเลยครับ อันนี้คือหลุดเลยจากระบบนะครับ แต่ว่าผมให้ให้ทุกท่านเห็นว่าเนี่ยถ้าเปิดโหมดล็อกขณะทดสอบจะเป็นแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับนี่ผมก็ใช้ต้องใช้มือถือนะครับอัดหน้าจออีกทีนึงให้ทุกท่านดูนะครับว่าเนี่ยเปิดอันนี้แบบนี้นะครับ เปิด Google Form นะครับที่อยู่ในโหมด ซี อี ยู นะครับ นี่นะครับ หน้าจอแถบเครื่องมือต่างๆหายหมดเลยนะครับเนี่ยฮะเริ่มทำแบบทดสอบเห็นไหมฮะนี่ฮะมันจะล็อกเลย มันจะเห็นเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมฮะแบบนี้เลย ดังนั้นเราสามารถที่จะใช้อันเนี้ยในเรื่องของถ้าใช้ ซี อี ยู เนี่ย Control เนี่ยในการทำแบบทดสอบเนี่ยมันจะทำแบบนี้ อันนี้จะทำได้เฉพาะในกรณีที่เป็น Chromebook นะครับ หรือว่า Chrome โอ เอส Flex ก็ทำได้นะครับ อันนี้คือโหมดล็อกหน้าจอครับ แบบนี้นะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะมันหายหมดเลยนะครับ โอเคครับผม ก็อันนี้ก็คือนั่งอัดคลิปไว้ให้ทุกท่านดูว่าเออมันเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเผื่อโรงเรียนไหนโรงเรียนหนึ่งอาจจะสนใจที่จะเอาตัว ซี อี ยู กับ Chromebook ไปใช้คู่ขนานนะครับ อาจจะทำเป็นห้องหนึ่งเลยไว้สำหรับห้องสอบโดยเฉพาะนะครับ ห้องสอบโดยเฉพาะที่แบบว่าไม่ได้ใช้กระดาษเลยนะครับ เข้ามาปุ๊บเด็ก login เมลของตัวเองผ่าน Chromebook เข้าไปใน Classroom ครูมอบหมายแบบทดสอบให้ทำละนะครับ ส่วนโทรศัพท์มือถือเก็บไว้ในก่อนเข้าห้องสอบเนี่ยฮะเราสามารถทำเป็นศูนย์สอบได้ผ่าน Google Form นะครับ ก็ครูก็ไม่ต้องเหนื่อยที่จะต้องมานั่งแบบนั่งตรวจให้คะแนนละ เพราะว่า Google Form มีระบบให้คะแนนตรวจเช็คให้หมดอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือโหมดล็อกขณะทำข้อสอบนะครับ ก็เผื่อเป็นไอเดียสำหรับในหลาย ๆ ที่นะครับ หรือถ้าจะมีแบบ Chrome โอ เอส Flex ก็ทำได้นะครับ แต่อย่างน้อยในในฝั่ง Google Workspace จะต้องมีตัว ซี อี ยู ในการควบคุมนะครับ โอเคครับผม